สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวแอลจะมา ทำกาแฟนะคะเดี๋ยวเราจะทำ Latte Macchiato กันนะคะซึ่งตัวฟองนมเนี่ยนะคะแอลจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องตีมือที่ใช้แบบฐานนี่ นี่นะคะเราสามารถที่จะทำให้มันเป็น Latte Macchiato ที่ perfect แล้วก็อร่อยได้นะคะอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวแอลขอปั่นกาแฟก่อนนะคะขอปั่นเมล็ดกาแฟก่อนเนาะ เราจะใช้เครื่องตัวนี้นะคะเป็น เครื่องชงเอสเปรสโซ่นะคะอ่ะเดี๋ยวแอปปั่นกาแฟก่อนนะคะปั่นกาแฟสดเลยนะคะ ได้ละ นี่นะคะเดี๋ยวแอลจะเอาตัวอ่ะอันนี้แอลเติมน้ำลงไปแล้วนะคะเติมน้ำลงไปแล้วอ่ะ แล้วก็จะใส่ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราจะ ตัวที่ปั่นเสร็จแล้วนะคะแอลก็จะมีโถใส่นะคะ ก็จะชงทีแอลก็ปั่นทีนะคะจะไม่ปั่นเก็บไว้นะคะก็ จะได้กลิ่นที่หอมนะคะ เวลาที่เราจะชงนะเราถึงจะมาปั่นนะคะก็ เนี่ยแล้วก็จะใส่ไป อันนี้แล้วแต่ความเข้มข้นเลยนะ ใส่ไปค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะ จากนั้นนะคะมันก็จะมีตัวนี้นี่เป็นตัวกดนะกดให้มันแน่นนะคะ จริงๆแล้วอ่ะตัวตัวนี้นะคะตัวมักตัวเนี้ยมันสามารถที่จะทำได้สำหรับ สองแก้วนะคะ โอเคเนี่ยกดลงไปแน่นๆเลยค่ะ นี่ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นเสร็จแล้ว เราก็จะเอาตัวนี้มาปิดค่ะ หมุนไปเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไป ตั้งไฟ ปิดให้แน่นนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟค่ะ ขณะที่ตัว กาแฟเรากำลังจะสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมา นมนะคะ ที่แอลบอกว่าแอลเอาไป เอาไปอุ่นนะคะ เดี๋ยวเราได้นมแล้วนะคะ อุ่นแป๊บเดียวนะคะ ไม่ต้องร้อนมากนะคะ ก็ กาแฟเราได้แล้ว แล้วก็ปิด ไฟนะคะอ่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นนมนะคะ นมปกตินี่แหละค่ะ ไขมันอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วจะใส่ไปประมาณราวๆประมาณนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งเนาะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้ เราก็จะมา ใช้เครื่องนี้ค่ะ นี่ ปั่นค่ะ นี่ ปั่นจากด้านล่างลงมาค่ะ ถ้านมอุ่นๆนะคะ มันจะปั่นง่ายนะคะ มันจะ มันจะขึ้นฟองได้เร็ว แล้วก็ฟองเขาจะละเอียดนะคะ มันไม่มีระดับนะคะ มันก็ปั่นเราก็ปั่นได้เลยนะ ปั่นจากด้านล่างลงมาก่อนเนาะ เราอย่าไม่ปั่นข้างบนนะคะ เดี๋ยวมันฟองมันจะหยาบ เราปั่นด้านล่างก่อน นี่นะ ไอ้ปั่นจากด้านล่างก่อนนะคะ ทำไมถ้าเกิดเราปั่นข้างบนปุ๊บแบบฟองมันจะหยาบนะ เราก็ปั่นให้มันอยู่ด้านล่างก่อน ไอ้ตัว เครื่องแอลอะค่ะ มันจะอยู่ด้านล่าง นมจะต้องอุ่นนะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆไล่ขึ้นมา พอปั่นด้านล่างเสร็จก็ขึ้นมาประมาณกลางนะคะ ไล่ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันจะแบบฟองละเอียดนะเนาะ ไล่ลงมาจากด้านล่างที่อาบอกนะคะ นี่ แล้วสุดท้ายเราถึงจะมาปั่นตรงด้านบนนะคะ เอาฟองนมให้มันเกิดจากด้านล่างก่อนเนาะ นี่มันยังฟองหยาบนะคะ ยังใช้ไม่ได้นะ มันจะต้องฟองละเอียดนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะใส่กาแฟค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กาแฟลงไปนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ จะแยกชั้นนะเป็นสามสีนะคะ ก็จะได้ Latte Macchiato ออกมานะคะ ขนมปังที่ปรุง นะคะอาหารเช้าของเรา ขนมปัง แล้วก็ กาแฟของเรา Latte Macchiato นะคะ